เอาละครับ Over Top Up เติมถูกกว่าเติมเอง ร้านจดบริษัทชัดเจน ผมเนี่ยรอเติมไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว ลุย และ fifacoin.com ก็มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูราคา coin ดีๆในเว็บได้แล้วนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกรอกโค้ด ZEALX นะครับ เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกช่องทางครับพวกผมกันซีลอตวันนี้อยู่กับ FC 25 นะครับ วันนี้วันจันทร์วัน loop นะ แต่ว่าไอ้ที่มันน่าสนใจกว่า loop เนี่ย มันคือการ Evo นะ เพราะวันนี้ Evo มันมาทรงตึงจริง ถ้าทุกคนดูเดี๋ยวคุณจะเห็นว่า โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ครับทำไมการ์ดแปลกๆ มันขึ้นมาบนหน้าจอเต็มเลย เพราะว่าวันนี้ใช่ครับ วันนี้มี Evo สองของดีมาครับ ชื่อแต่มันแพงนะ ชื่อว่า Attacking Average นะ Attacking Average หรือว่าเป็นการ Evo แบบว่าเสียตังค์นั่นเองนะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เลยนะ แต่ว่าโห เดี๋ยวกดให้ดู มันมีอ่ามี สี่หมื่นห้าพัน มา สี่หมื่นห้าพัน มาด้วยอ่ะเดี๋ยวให้ดูทั้งสองอันเลย อันนี้คือเอาแค่เสียเงินใหม่ก่อนนะ Attacking Average กับ El Hombre Bala นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกองหลังนะ ซึ่งใส่ได้แค่แบ็กซ้าย แม็กห้ามเกิน แปดสิบห้า เสียเงิน สี่หมื่นห้าพัน นะครับ เพิ่มวิ่ง max สุด เก้าสิบสอง เพิ่มไซก้อยด้วย แล้วก็เพิ่ม dead ball เพิ่ม power shot เหมาะกับ attacking wing back หรือแบ็กสายเติม อันนี้ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ชอบให้มันมีแต่บุกอย่างนี้ แต่ถ้าพูดกันตรงๆก็ถือว่าก็คือมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมคุณสามารถเอาอาราบ้าไปเล่นแบ็กได้แล้ว คุณสามารถเอากวาดิโอวิ่งเร็วไปเล่นแบ็กได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็จอร์ดี้อัลบ้าวิ่งเร็วไปเล่นแบ็กได้แล้ว ก็คือมันก็แจ่มอะถ้าถามตรงๆนะครับ สุดท้ายก็เอาไปทำกันได้นะครับ อ่า แล้วก็แต่ที่น่าสนใจวันนี้คือตัวแพงตัวนี้ครับ คือ attacking average อันเนี้ยผมอ่านให้ฟังว่ามันแต่มันดูมันดิ ดูมันบวก status ดิครับ max damage เออ back เอ่อ overall แปดสิบห้า นะ ตำแหน่งต้องเป็นตำแหน่งที่เล่นปีกซ้ายได้ และที่สำคัญ boost วิ่งไปได้ถึง สิบห้า หน่วย สิบห้า หน่วย สิบห้า หน่วย ยี่สิบห้า หน่วย เพิ่มวิ่งตันสุด เก้าสิบ ยิงตันสุด เก้าสิบ จ่ายเลี้ยงวิ่งยิง skill move เพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ เท้าเพิ่มขึ้นได้อีก เรียกว่าแถม play style เนี่ย ตึงจัดเลยนะครับ มี low plus plus บวกให้เต็มเลยด้วย ปั่นทองอะไรทองนะครับ มาดูกันว่า popular มีอะไรบ้าง ก็ถ้าแฟนอาร์เซนอลแฟนมาดริดก็น่าจะชื่นมื่นเนี่ย เชลซีเนี่ยทำมูดิก skill move ห้าได้เลย แล้วก็เอนดริกเนี่ยต้นภาคเห็นใช้กันเยอะนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าคุณแบบว่าสะสมเอนดริกมาตลอดแล้วคุณ boost attacking average เนี่ยเอนดริกจะกลายเป็น skill move ห้าดาวนะ แล้วก็เรียกว่าโหดจัดนะครับ โหดจัดยิงตึงอะไรตึงหมดอึดแข็ง play style มีปั่นทองมี press proven มี aerial มีอะไรหมดเลย แต่ทำแล้วผมผมว่ามันเหนื่อยไปเอนดิกอะถ้าถามถ้าน่าน่าสนใจเนี่ยตอนนี้นะไอที่ผมสนใจที่สุดคือนิโคลัสวิลเลียมหรือนิโกวิลเลียม คือมันง่ายมากเลย คือทุกคนแค่เอาตัวทองเนี่ย ไป evo attacking average มันง่ายๆแบบนี้เลย อืม เป็นผมจัดกอร์ดอน อันนี้คือตัวมันเท้าห้าอยู่แล้วไง เข้าใจปะตัวมันเท้าห้าอยู่แล้ว แล้วพอมันเสริมในส่วนของ attacking average เข้าไป skill move ห้าอีก แล้วมันดูดิ มันมีวิ่งทอง มันมีจรวดเงิน มันมีอึด มันมีปั่น มี pace proven อีก เอาเป็นว่าถ้าใครเคยเล่นต้นภาคก็จะรู้ว่ามันเก่ง ถูกไหมครับ แล้วเนี่ยดูดิ ใส่ฮอกเข้าไปเนี่ย โอ้ จรวดทางเรียบชัดๆ วิ่งก็จะตันเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวนี้น่าจะคุ้มค่านะครับ แต่ว่าถ้าแฟนบาร์ซ่าไม่ต้องน้อยใจอะไร เพราะว่ายายามินลามาวนะลามินยามาว <laughs> ตัวการ์ดดำแปดสี่เนี่ยมัน boost แบบมหาศาลยามาเนี่ยข้อเสียคือความอึดใช่ป่ะ แต่เนี่ยได้ stamina เจ็ดเจ็ดก็คือเล่นได้แล้ว แล้วที่สำคัญมีปั่นอินอินกับตอนทีมชาติเลย อืม อินอินเลยที่สำคัญคือ skill move ห้าดาวสักทีนะครับ แล้วก็โห ใครที่ชอบเนี่ยโอนนี้จัดได้แต่ผมมันไม่มี แอล เอ็ม มาเดี๋ยวผม อาร์ เอ็ม แอล เอ็ม ผมก็เลยไม่อยากจัดเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมสนใจมากเลยนี่มีคนจัดกอร์ดอนด้วยนะเบนซ์บอกจัดกอร์ดอนทำไมครับ กอร์ดอน แปดห้า อัปเกรดไปเป็น เก้าเอ็ด นะครับ แอนโทนีกอร์ดอนเท้าสี่ skill ห้าดาวอ่าอันนี้ใครอินอินก็ฝั่งซ้ายก็คือเท่จัดนะครับ กอร์ดอนแอนโทนีนะครับ บางคนดูแล้วถ้าคุณไม่ทำตอนนี้ คุณอาจจะไม่ได้เล่นกอร์ดอนที่เจ๋งขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ นี่ฮะ stamina เก้าสิบ แล้วใส่ฮอกก็คือเร็วปี่นะครับอ่าถ้าคุณเป็นแฟนคลับนิวคาสเซิลเนี่ย นี่น่าจะเก่งที่สุดในตัวนิวคาสเซิลในริมเส้นตอนนี้แล้วนะครับ เอาเป็นเล่นได้แน่นอนดูดิคือถ้าคุณอินเนี่ยกอร์ดอนก็จัดได้เลยนะครับ อ่า เนี่ยมูดิกก็ได้เนี่ยเห็นไหมได้หมดเลยครับ ผมว่ามันมีมาอย่างแฟนหงเนี่ยดีอาร์สกำลังฟอร์มทีเด็ดอย่างเงี้ยก็คือถ้าคุณแบบเอาดีอาร์สต่อให้คุณเอาดีอาร์สทองมาทำเนี่ย skill move ห้าดาวก็โหแฟนทุกทีมเลย อันนี้คือแบบว่าอาร์เซนอลก็ทูทอสซาใช่ไหมเอ่อลิเวอร์พูลก็ดีอาร์สบาร์ซ่าก็มียามาลมีวิลเลียม มีโจต้าเนี่ยโอ้โหโจต้า skill move ห้าดาวเนี่ย เท้ามันห้าอยู่แล้วใช่ไหมกลายเป็นเท้าห้า skill ห้าเนี่ย ก็กดจัดเลยครับ แต่ละตัวเนี่ย อืม เชี่ยน่าเล่นหลายตัวเลย ผมว่ามันมันเป็นสองแสนห้าที่แบบว่าน่าลงทุนนะเนี่ยปกติแล้วผมจะจะจะต้านนะครับ ดู <laughs> ตัว bug แล้วเนี่ย โจลิงตันกลายเป็นว่ามันแอบดันเล่นปีกได้ แล้วมันเป็นกองกลางที่ defense เยอะอยู่แล้วอ่ะ แล้วโห กลายเป็นกองกลางวิ่ง เก้าสิบ skill move ห้าดาวเลยอ่ะ อืมไอ้หำโหดจัดเลยทีเนี้ยโจลิงตันโอเควิ่งอาจจะแหว่งแหว่งแต่แบบเฮียแหม โหดจัดเลยแต่ละตัวนี่เป็นมาตินเนลลี่อีกครับ เป็น เอ บี ซี ที่เรียกว่าอ่ะแพงแหละแต่แบบ ผมว่ามันน่าสนใจสุดๆเลยไปเลยอ่ะเนี้ยโอ้มาตินเนลลี่ skill ห้าดาวครับ จัดฮอกเข้าไปนี่ก็กล่อมๆเลยอ่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นอีโวเทพแล้วกัน เรียกว่าเป็นอีโวเทพแล้วกันครับอีโวเทพแล้วกันดูลาฟินยาหน่อยลาฟินยาได้อีกนะครับ เห็นไหมแปดสี่ไปเป็นนี่ คือลาฟินยาก็เก่งอยู่แล้วไง แล้วมาบวกอันนี้ก็คือโหดอีก แต่ว่าลาฟินยานี้มันคือเก่งเดิมๆมีวิ่งครบด้วยนะครับ เนี่ยเก่งทุกตัวเลยอ่ะ มันเหมือนเหมือนกันหมดแหละซันต้าตอนเนี้ยทุกตัว ขอให้คุณทำเถอะ ผมบอกเลยว่าอ่ะก็ไปเลือกกันดูแล้วกัน ผมเลือกไม่ถูกเลยมันทำได้ครั้งเดียวเองอะยังไม่รู้จะเลือกตัวไหนเลยอะโอ้โหเอ้ยอ่า เลือกไม่ถูกเลย ดีหมดเลย น่าเล่นหมดเลย เนี่ย แล้วแม็กซิแมงนี่ บูจากการ์ดดำมาใช่ไหมอือ โอ้เลี้ยงทองคุณอามบอกจัด player pick อ่า เดี๋ยวรีวิวให้ดูกันเนี่ยผมมาอัปเดตก็คุณอามจัดมาให้อีกโอ้ดูดิอ้ายเลือกไม่ถูกเลยเว้ย มันต้องทำแล้วเนี่ย มันต้องทำสักตัวหนึ่งเนี่ยผมว่า <laughs> คือถ้าคุณเป็นคนเล่นตัวอะไรราคาย่อมเยาเนี่ย ต้องโดนสักตัวในนี้เนี่ย ดูแล้วนะมันต้องโดนสักตัวหนึ่งอะครับอ่าโอเคไปเลือกกันเอาเองแล้วกันนะครับคุณอามจัดมาให้ใช่ไหมห้าสิบแพ็คเออแล้วผมจะเปิดจากจังไหนดีนี่ เดี๋ยวดูนักเตะใหม่ก่อน คือวันนี้มันมี เอส บี ซี ใหม่มา ก็คือ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดในเว็บแอปให้นะ วันนี้มันมี เอส บี ซี ใหม่มา ก็คืออ่ะอย่าลืมทำ Daily Login นะ ผมเดี๋ยวทำโชว์ก่อนทำในเว็บแอปมันเร็วดีทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย คลิกลื่นปื๊ดปื๊ดปื๊ดวันนี้มันมีอ่าโอเคแหละ มันมีไอคอนแปดสิบเจ็ดมาแต่มันเป็น base อ่ะ มี Centurion ด้วย แต่ก็มี base แต่ก็มี Centurion ด้วย ก็ถ้าใครจะทำก็ทำนะ แต่ว่าตอนนี้ตัว Evo มันดูดี อ่ะมีมาการเลเล่เนาะ แล้วก็วันก่อนเนี่ยมีเดียโก้ฟอร์รันอ่ะเดี๋ยวผมไปดูก่อน สองตัวที่มันมาใหม่ก่อนสองวันก่อนนะนะ New Player มีเดียโก้ฟอร์รันกับอ่ามาเกเลเล่นะ ผมพาพาดูก่อนนะครับ พาดูก่อน ก็ไอ ไอนูโน่เมนเดสเนี่ยก็ราคาดีนะ แปดหมื่นเอง คือถ้าใครจะทำเนี่ยไอวันก่อนเนี่ยก็ทำได้นะครับ ผมบอกเลยว่า เอ ไอ มันอาจจะไม่สุดติ่ง แต่ว่าผมว่ามันคือปารีสมันก็ไม่ได้มีตัวแบบที่เล่นดีๆ แล้วลิงง่ายๆแบบนี้เยอะอะเข้าใจไหมคือทำเก็บไว้ไม่เสียหายเลยในราคานี้นะครับ ใส่สมองก็ดูตึงอยู่ แต่มาเกเลเล่สองแสนเท่านั้นเองหรืออ่าเทียบกับตัวเก่าก็มี stat แบบว่ามีการเปลี่ยน playstyle ผมชอบ playstyle บล็อกมากกว่านะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเท้าสี่อ่ามันเท้าสี่แล้วก็ playstyle เนี่ยก็เรียกว่าเพิ่มมา playstyle พี่แกขาดแค่ละคูณอันเดียว นี่ก็มาเกเลเล่ราคา สองแสนเอง ก็ถ้าใครขาด icon link ก็ทำได้เอาคนที่ชอบรับจ๋านะ แกไม่มีแนวรุกเลยอ่ะ คือบุกไม่ดีเลย แล้วก็ role ก็จะเป็นเน้นรับ ใครเป็นคนชอบรัดกลุ่มก็เล่นได้เดียโก้ฟอร์รัน ถ้าใครเคยดู stream ผมบ่อยๆเนี่ยจะบอกว่าผมเปิดได้ในรางวัล FUT Champ ใช่ไหมผมได้ฟอร์รันตัวนี้มา แล้วผมก็ฟอร์รันตัวนี้ไปเล่น ผมก็ อ่าเรียกว่าไงดีอ่ะผมใช้แล้วผมรู้สึกว่าข้อดีคือฟอร์รันเนี่ยมันจับบอลดีด้วย playstyle ไอ้ first touch อะนะ แต่ว่ามันออกตัวอะไรไม่ค่อยได้เร็วเท่าไหร่ แนวแบบจับแล้วพลิกแล้วยิงอะไรอย่างเงี้ยมันมาเป็นฟอร์รันตัวนี้เท้าเป็นห้าผมเลยมองว่าเออน่าเล่นนะน่าเล่นความเร็วเพิ่มขึ้นมานิดเดียวก็จริง แต่ว่าเท้าห้าถ้าใครอินอินเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าเล่นนะครับน่าเล่นก็ผมลองแล้วคมดี แล้วก็จับบอลดีมากๆเลยได้เปลี่ยนเป็นไซก้อยแทนก็เอาเป็นว่าคุณชอบสายไซก้อยก็จัดไปนะครับเพราะว่า status มันก็เพิ่มมานิดหน่อยแหละ แต่เรื่องเท้าห้าเรื่องไม่อะไรแต่คือผมอะจัดคาวานี่ตัวนี้มาละผมยังชอบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าฟอร์รันกับคาวานี่ก็คือคือกันคาวานี่เร็วกว่าด้วยนะครับอืมคาวานี่ก็เท้าห้าผมก็มีจับบอลเหมือนกัน ผมก็เลยไม่ได้สนใจนะ เพราะว่าคาวานี่ผมยังยังผมอินอยู่ ผมชอบคาวานี่นะ ก็ไม่ได้ทำฟอร์รันครับ สุดท้ายผมว่าในวันนี้ที่ผมมาอัปเดตเนี่ยไอสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยมันคือ Evo นี้ Attacking Average ผมคิดว่าทุกคนก็ต้องไปเลือกอะว่าเฮ้ยเอาไงดีตัวไหนดี ถ้าหากว่าเดี๋ยวมีเวลาสิบสองอาทิตย์ก็ค่อยเลือกจนวินาทีสุดท้ายแล้วกัน คือตอนนี้ผมชอบทีมผมมากเลยนะ ผมชอบแอนเดอร์สันตาลิสกาผมชอบอ่าแรดฟอร์ดผมชอบนานี่มาก แต่ว่าตัวผมอะมันไม่ได้เร็วเท่ากับในนี้ ซึ่ง สองแสนห้าหมื่น ผมก็อยากทำสักตัวหนึ่งแหละนะครับโอ้โหมันมี ซี บี เป็นแบ็กซ้ายได้ด้วยนะเนี่ยแต่มัน defense น้อยไปหน่อยว่าน่าทำหมดเลยผมแหละอยากทำผมว่าที่น่าทำเลยนะมีมูดิกมีเอนดิกมีนิโก้วิลเลียมราฟินยาโจต้ากอร์ดอนเอ่อเฮ้ยมีแจ็คกี้ลิดด้วยเหรอแล้วก็ดีแอสนะครับโอ้แจ็คกี้ลิดก็น่าทำครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแจ็คมันเท้าไม่ดีนี่เท้าสี่ skill ห้าแล้วแบบว่าโอ้แจ็คกี้ลิดก็แบบแมนซีทางปีกซ้ายมันก็กิลิดมันกว่าจะเล่นได้มันก็ไม่ค่อยมีตัววิ่งแปดหกก็อันนี้วิ่งเก้าสิบแล้วเท้าห้าเท้าสี่ skill ห้าไงอืมแจ็คกี้ลิดก็น่าทำน่าทำหมดเลยอ่ะหลุยส์ดิอาสก็น่าทำครับแรดฟอร์ดก็น่าทำเนี่ยแต่มัน skill ห้าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแล้วผมก็เลยไม่ค่อยเชียร์อืมผมผมโอเคกับแรดฟอร์ดแล้วกาเฟนบงกาเฟนแบกอะไรเนี่ยกานาโชเนี่ยโอ้โห คือคุณต้องโดนสักตัวหนึ่งอ่ะถ้าคุณเป็นแฟนทีมไหนสักทีมหนึ่งเห็นไหมเนี่ยกักโปเอยนิโคลัสแจ็คสันคือคุณก็ต้องโดนสักตัวหนึ่งอ่ะเอาเป็นว่าคุณเป็นแฟนทีมไหนก็ทำเนี่ยสเตอร์ลิงก็ได้เห็นปะมันได้หมดเลยผมเลือกไม่ถูกเลยว่ะเป็นเป็นครั้งแรกที่ผมไม่รู้ผมจะเลือกอีโวอะไรดีอ่ะเนี่ยแม็กซิแมงก็น่าทำสเตอร์ลิงก็น่าทำยามาก็น่าทำเป็นเป็นเป็นอีโวเดียวที่ผมในภาคนี้ที่ผมเลือกไม่ถูกมันน่าทำหมดเลยอ่ะนะคุณชอบอะไรก็ทำนะผมบอกเลยว่าโหอันนี้น่าจะเดี๋ยวผมแคปรูปก่อนเดี๋ยวไปเปิด player pick กันคือวันนี้เนี่ยมันมีวัน loop นะมันก็จะมีแพ็คอัปเกรดมาใหม่นะครับเดี๋ยวดูซิซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็จะมีแพ็คมากมายนะแล้วก็มันมี loop เอ่อเจ็ดสิบเจ็ดหน่อยนะวันจันทร์มันมักจะมี เอส บี ซี ดีๆมาครับซึ่งอันนี้วันนี้มันจะเป็นเจ็ดสิบเจ็ด Player Pick เดี๋ยวคุณอามจัดให้ดูห้าสิบแพ็คก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันท้ายคลิปเลยนะครับแต่ขอผมผมเดี๋ยวคุณดูนะของคุณอามนะเดี๋ยวผมขอเปิดแปดสิบสองคูณสิบสี่ของผมให้ดูนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวเปิดของผมไม่รู้ว่าผมจะย่อยได้แค่ไหนแต่ว่าผมมีการ์ดอยู่ใน storage เยอะนะอ่ะอัพเวอร์ชันในนี้ก่อนเอาละครับก่อนที่จะไปดูห้าสิบซอง Player Pick เจ็ดสิบเจ็ดบวกเพื่อรีวิวของคุณอาร์มเนี่ยก็เรามาดูแปดสิบสองคูณสิบสี่ของผมก่อนนะครับเรียกว่าจะเป็นยังไงบ้างไปดูซองแรกเลยครับเปิดมาเป็นทองล้วนอย่างแน่นอนนะครับเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนอ่าไม่ได้แปลกใจไม่ได้แปลกใจอะไรเท่าไหร่นะครับไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่ซองที่เราซองแรกผ่านไปซองที่สองทองล้วนเหมือนเดิมก็ไม่ได้แปลกใจอีกเช่นกันนะครับแต่ก็ขอบ้างเถอะนะครับนี่ได้ดีแลบมานะแล้วก็ได้การ์ดดำมาดีมากอย่างน้อยเขาเรียกเข้าร่วมนะครับอ่าอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยครับให้มันได้เข้าร่วมบ้างนะทุกคนนะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหคือได้ตัวกากก็ไม่ซ้ำผมก็ไม่ซีเรียสอะไรเปิดอ้าวค้างอะมาแล้วทองล้วนอีกแล้วโอ้โหบายอนะครับอ่า การ์ดสามซองต่อวันน่ะประมาณหนึ่ง หนึ่งสี แต่ว่าไอ้สีเนี่ยมันมักจะเป็นการ์ดที่แบบไม่แพงมากเท่านั้นแหละนะครับ ที่เหลือมันก็ไม่มีอะไร ทีเนี้ย rate จะเป็นยังไงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะว่าไอซองเจ็ดเจ็ดบวกที่เรากำลังจะไปเปิดกันเนี่ยมันจะต้องดีแน่ๆรู้ว่ามันต้องดีแน่ๆคือตอนนี้ซองที่มันขายในเอ่อ store เนี่ยก็พยายามอย่าลืมเปิดซองสามสิบ coin ซองสิบ coin ไว้นะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นปะผมได้ walk out อย่างโจชัวกิมมิชฟรีเลยเนี่ยการ์ดดำตินเซาอีกคือควรเปิดครับมันเป็นของฟรีที่แบบว่าทำให้เราเติบโตได้นะเนี่ยซองพวกนี้ผมผมบอกเลยว่าเดี๋ยววิเคราะห์ให้แล้วกันว่าซองเติมตังค์อันไหนมันดีแต่ว่าก็ชอบเป็นซองหลอกเด็กนะดูซองแพงๆให้แล้วกันอย่างซอง Past Present Future Grab Bag เนี่ยคือมันเป็น base icon ใช่ไหมมันเป็นฮีโร่ base ฮีโร่อันเนี้ยสำหรับผมอะอันเนี้ยคือซองหลอกเด็กอันนี้คือซองหลอกเด็กก็อย่าไปเปิดอันนี้ Supreme Winter Wild Card Week หนึ่งอันเนี้ยจะเป็นแบบว่าแปดแปดบวกทีมที่ Active แต่มาดันไม่นับฮีโร่ดันไม่นับไอคอนเออสี่สิบ rare แปดสิบสี่หรือสูงกว่าสองการันตีแปดเจ็ดอันเนี้ยนะมันดีนะน่าเปิดเปิดได้ซองเดียวอันนี้สำหรับผมมันเป็นซองที่ดีเพราะมันการันตีตัวหนึ่งซึ่ง rate แปดแปดบวกด้วยเนี่ยก็ถ้าฟุกได้วินิซิอุสได้เดยองเนี่ยมันก็คุ้มแต่ว่าผมเนี่ยเห็นว่ามันไม่ได้ฮีโร่กับไอคอนแล้วผมก็ไม่ทำไอซองฮีโร่ไอคอนด้วยเพราะว่าผมรอเฟร์นันโดตอเรสอยู่นะครับทุกคนจะเห็นว่าผมเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเฟร์นันโดตอเรสเนี่ยมันติด Winter Wild Card แล้วผมรู้สึกว่าตอเรสจะมาชุดสองแน่ๆอืม ผมรู้สึกแบบนั้นผมก็เลยยังไม่ยุ่งนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีไอคอนผมก็ยังไม่ยุ่ง ผมคิดว่าเอลนิโญเนี่ยนะครับซองอื่นๆที่มันมีราคาเนี่ยมันจะมักจะมีแถมตัวยืมอะไรแบบนี้มันก็จะไม่คุ้มราคานะครับ ซึ่งเอ่อซอง premium wild card การันตีอันนี้อีกซองหนึ่งเนี่ยเห็นปะมันไม่การันตีฮีโร่ไอคอนครับ มันก็เลยแบบอ่าก็เหนียวนิดนึงอ่ะแต่ว่าคือถ้าหากว่าดูตัวเชลีฟพูดเนี่ยคลิปมันจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าผมมาอัปเดตรวบยอดทุกคนจะได้ฟังผมทีเดียวนะครับเชลีฟเวลามันหลุดมาเนี่ยมันยังไม่มีข่าวไอคอนมามากมาย แต่ว่าเดี๋ยวมีแลมพาร์ด เอส บี ซี มาเนี่ยแฟนสิงก็รอดูนะครับแฟนสิงก็รอดูเนี่ยผมถึงยังไม่เปิดไอคอนเพราะเนี่ยอย่างแลมพาร์ดผมก็ชอบถูกไหมถ้ามีตัวพลังดีๆมาเนี่ยก็เนี่ยเมียแฮมก็จะมาในชุดสองเห็นไหมมีไอคอนหลุดมาแค่สามเองลิวันโดบุฟฟอนแฮมก็ยังไม่มีตอเลก็รอดูไปก่อนเห็นไหมชุดสองดูแอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะก็มีเนม่านำทีมเป็นโคบี้ไมนูแมนแฟนแมนยูนะครับเตเลเวสคอมมานีแบงค์มาผมว่าชุดแรกอะดีกว่า แต่ถ้าชุดสองมีตอเลสก็ผมก็รอนะครับรออ่ะโอเคผมเปิดซองของผมแล้วไปดูของคุณอาร์มมาดีกว่าเอ้าผมขอเปิดของผมก่อนมันเซียนครับก่อนไปของคุณอาร์มผมผมซองแรกครับ player pick pick สี่ด้วยบอกเลยมีเสียวงานนี้นี่ไปที่สอง แปดสิบสามครับยังไงก็ต้องมี walk ครับ pick สี่แบบนี้ปั๊บเฟลสโอ้โหเฮ้ยแต่ผมดวงไม่ค่อยดีว่ะผมดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดวงผมเฉยๆดวงผมเฉยๆมันต้องมาโอ้ ยแปดสามถ้าเราซูมออกอ่ะมันจะได้เต็มจอปะไม่เต็มแฮะมากอสลอเรนเต้ปั๊บเบนจามินปาวานเฮ้ยคุณอาผมไม่ walk เลยอ่ะเฮ้ยเออลามินยาเมาอ่าแตกหรือเปล่าเนี่ยเรียบร้อยแตกนะครับผมเลือกแรดฟอร์ดเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อใช้เผื่อย่อยไปดูคุณอาร์มดีกว่าของผมห่วยแตกเลยว่ะเอาละแล้วนี่ของของคุณอาร์มทั้งหมดห้าสิบแพ็คด้วยกันนะครับของผมเนี่ยห่วยแตกเส้นดีนะแต่ของคุณอาร์มเนี่ยไม่น่าจะห่วยนะผมว่าถ่ายรูปไว้ก่อนเนี่ยว่าห้าสิบแพ็ครูปเลยมา let's go ใบแรก โอ้โห มันเปิดช้ากว่าสมัยก่อนแล้ว ต้องค่อยๆเลือกฮะเราจะโอ้โห พี ซี มันลื่นจังวะ ทุกคน พี ซี ลื่นมากครับผมอยากมีปุ่มกดเปิดทีทั้งหมดมากเลยเนี่ยไปใบที่สองครับยังไม่ต้องระบับฟันปลาอะไร ปั๊บปึ๊บโอ้โหแค่ใบแรกคุณอามก็ rate ดีนะครับดีกว่าผมแล้วมิลินโควิดซาวิกนะ อ่ามิลินโควิดซาวิกอ๋อมันเรียงสูง rate สูงไปข้างหน้าให้เลยเราไม่ต้องทำอะไรละ ปั๊บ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 กุสโต้นะครับอันนี้ดีสุดเป็นดูซานทาดิกเนี่ยมันเรียงให้ปะอ๋อมันไม่เรียงอ๋อมันซ้ำโอเค นั่นไงผมดวงไม่ดีคุณอามก็รอดเรียบร้อยแล้วใบแรกมาแล้วครับสำหรับลามิเลสเชลซีหญิงนะผมบอกแล้วเนี่ย rate มันต้องดีแบบนี้นะครับขอรางวัล comeback หน่อยเนี่ยมันเรียง rate ให้ด้วยโคตรดีเลยเวอร์ชันนี้ครับ โอ้เว้ยผมไม่ต้องมานั่งเรียง rate อีกต่อไปแล้วครับตองที่สามตัดเลยทุกคนผมว่ามันมันคุ้มอ่ะ ปั๊บปึ๊บปั๊บ โอ้แล้ว <laughs> พี ซี ลื่นจัดอะอิจฉาอิจฉาคนเล่น พี ซี นะ ในเพย์ผมอย่างหน่วงนะครับอันนี้คือแบบกดคลิกปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ บรูโน่กุยมาเลสอันนี้ไป อีโวได้นะทุกคนรู้ใช่ไหมผมกดอะไรของผมเนี่ยขอเต็มจอไปแล้วกันแล้วทำไมเต็มจอผมมันเหลือปิ่มขนาดนี้สงสัยผมยังไม่ได้ setting นะครับพอดีผมยืมเขาโหลดมานะ <laughs> พีเวอร์ชัน พี ซี ฮะ ปั๊บปึ๊บปั๊บใบนี้ก็ยังแบบว่าชิวๆอยู่นะแต่มันมาถาม yes no okay เนี่ยผมไม่ชอบตรงนี้มันช้าเราเลือกดีแล้วไง skip ปั๊บปึ๊บโอ้โห ก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าดีกว่าผมแล้วการ์ดสีมาแล้วหนึ่งไงของคุณอามานะถ้าผมใช้เมาส์คลิกมันจะเกิดอะไรขึ้นปั๊บ ปั๊บ โอ้ถ้าเมาส์เรามันจะเหวี่ยงเหวี่ยงซ้ายขวาเอาใช่ไหมอ่า confirm คลิกผมลองใช้เมาส์ผสมคีย์บอร์ดดูเพื่อเกิดแพ็คความรวดเร็ว อันนี้กดปุ๊บดีปุ๊บ skip ปั๊บอ่าไม่ดีเท่าไหร่ นี่เราก็ใช้เมาส์ได้โอเคผมเป็นละผมรู้วิธีการเปิดแพ็คเร็วแล้วครับมันเรียง rate ให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมต้องเปิดเร็วก็พอ ปึ๊บปั๊บปึ๊บ นี่อ่าดีสุดก็คือเปโดกอนสกาเวสใช่ไหมครับอืมทำทำเร็วๆเป็นละเปิด เปิดด้านหลังแบบสุ่มนะมันเรียงให้อยู่แล้วครับ แล้วมันมาเปลี่ยน numpad ผมเนี่ยตรงนี้โอ้โหเป็นทางด้านของพาวเมอร์นะที่ดีที่สุดตอนนี้อ่ะก็ยังไม่ค่อย walk ฮะมัน walk ยากอยู่ครับแต่ว่าของคุณอามันก็มีการ์ดสีแล้วอะว่า โอลิเวียชิลูเอนโกโลกองเต้ครับโกโลกองเต้ก็เลือกกองเต้ไปนะครับแม้ว่าจะเลือดเบี้ยวมันก็เลือกให้อยู่ดีเปิดสุ่มไปเลยครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บ บูเรนาโดซินวานะครับเห็นป่ะ คือของคุณอามาดีกว่าผมละ <laughs> ของผมมาแตกไปแล้วอะเดไม่ walk เลยอ่ะ มิโตมะนะเลือกมิโตมะไป ดีมันเรียง rate ให้ครับดีมาก เปิดเปิดเปิด แหม walk อยู่ใบเดียวครับคือผมอะไปบ้าวาโลกันอยู่ช่วงหนึ่งไงแล้วผมไปใช้คีย์บอร์ดแบบว่าไม่มี numpad ไม่มีอะไรเลยอ่ะมันก็เลยทำให้ผมอะ เปิดแพ็คไม่คล่องในช่วงแรกเท่านั้นแหละนะครับแต่เดี๋ยวก็จะคล่องครับ ปั๊บแหมห่วยจริงๆครับแต่ก็ไม่มีอะไรทุกครั้งผมต้องกดปุ่มฟังก์ชันนะโอ้นี่คือการรีวิวแบบว่า มาติเนสบรูโน่เฟอร์นันเดสครับโอ้โห walk กระจายอยู่นะเพราะว่าเรายังเปิดไม่ถึงตอนนี้มันกำไรนะครับเพราะมัน walk เยอะอยู่ครับ ตอนนี้มันกำไรแล้วก็ rate สูงมันก็เยอะด้วยใช่ไหม อืมตอนนี้กำไรอยู่ครับ random ไปข้างหลังบ้าง อ่ามีดีสุดแปดสามตัวอะไรกันโอ้ยซองมันดีอยู่อ่ะ แล้วเปิดมาเป็นคาเซมิโร่ครับก็ยังโอเคเดี๋ยวล่ะผมเร็วละผมเร็วละผมคล่องมือแล้วครับ แล้วมาอีกแล้วการ์ดสีคุณอามาเบิลเลยเป็นซาฮา ชาราซาลาอุยนะครับชื่อมันอ่านยากดีเหลือเกินนะแต่คุณอามเข้าร่วมไปถึงสองสีกันที่เรียบร้อยแล้ว เปิดต่อครับ อ่าเบนไว้เข้าร่วมรัวๆ walk คุ้มแล้วนะครับ ไอ ดี นี้ผมว่าน่าจะคุ้มแน่ๆนะครับ แล้วเปิดต่อก็เป็นซาปาต้านะ สีกี่ใบไม่รู้แต่ว่าคุ้มนะครับเป็นทางกูราชีนะ พี ซี มันลื่นไงมันเปิดในเกมได้ครับถ้า PlayStation มันหน่วงครับ รามินยามาอีกแล้วนะครับโอ้โห มาซ้ำๆไง ปั๊บนี่เราเปิดแบบเร็วๆนะ เราต้องการเห็นการ์ดสีแบบตึงๆไอคอนอะไรอย่างเงี้ย นั่นไงสีมาอีกแล้วครับเป็นจีมิเลสการ์ดดำสบายคุ้ม player pick ดีกับคุณอาร์มเสมอ แล้วเปิดมาเรียบร้อยเปิดสุ่มไหมครับพี่ตูนทำยังนี่เปิดมาดีสุดเป็น M-Box ห้าสิบซองได้สีไปขนาดไหนกันครับ และมาอีกครับอูไนไซมอนครับ walk out มาอีกแล้วคมคนอื่นนะคุ้มครับ ไอผมคนนำเนี่ยชอบไม่คุ้ม ไม่รู้ทำไมครับไปครับ อืมน่ะเวตินย่าไม่ว่า rate สูงอยู่ดีอ่ะถูกปะล่ะ rate สูงอยู่ดีเดี๋ยวไปทำของผมต่อดีกว่าเปิดคุณอามเสร็จ เนี่ย ใครก็ไม่รู้นะครับโอ้ไป ปึ๊บปั๊บปึ๊บ ดีสุดแปดสามดูซานทาดิกคนเดิมนะจะจะได้เปิดไหมเนี่ยนะครับจะได้ไปเปิดแพ็คแปดสองอะไรไหม เปิดทั้งหมดนะครับ อืมโอฟาน่านี่สมัยก่อนการ์ดพิเศษตึงมืออยู่นะ การ์ดไม่มานะอันนี้การ์ดจะไม่มา โอ้โห walk out มาหลายคนครับ เป็นกราเบียล โอเค มันก็ มันก็ walk เยอะอยู่นะ แต่ว่ามัน มันการ์ดสีมัน มันได้ไปสองสามใบแล้วครับ เนี่ยเบอร์ราดี้ walk หน่อย walk หน่อย ตอนนี้เหลือกี่ซอง เหลือไม่เยอะแล้วนี่หว่า ปั๊บ แต่มันคุ้มแล้วนะ การ์ดผม ผมดูด้วยสายตามันคุ้มแล้ว เปิดจาก โอ้เหลือไม่เยอะละ อยากขอให้สีใบนึง ขอให้สีใบนึง อดีตซ้ำแต่ก็ต้องเลือกไปอะเพราะว่าเราต้องใช้ loop เนาะ ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ดีสุด แปดสี่ ถ้าไม่งั้นขอ walk สักสองแล้วกัน ถ้าไม่ใช่การ์ดสีนะ นี่ไง แปดห้า ดีลอยซาเน่ครับ แปดห้า มันก็ใช้ย่อยบ่อยครับ ปั๊บ ปั๊บ ไม่ดีเป็นทางฝั่งของเกวนดูซี่ ตอนนี้เหลือกี่ซองอ่ะ สี่ซองสุดท้ายนะ มันเรียง rate ให้แล้วนะครับเวอร์ชันนี้ เปิดสลับฟันปลาเลย ไปแรก ซาดิโอมานี่ครับ มานี่เสร็จก็ไปต่อไป ดีสุดเป็นมาคีตายาน อ่าโอเค ขอแค่สัก walk หนึ่งก็โอเคละ เดวิดรายานะครับ บทจะเหนียวก็เหนียวไอ้หมอนี่ ไปท้ายครับ เปิดแบบ กาชา ดักลัดหลุยฟลักเก้นแฮช เรียบร้อยโอ้โหเอฟเฟกต์เสียงชัดเจน สวยงาม เรามาดูกัน เราไม่ต้องออกเข้าใหม่ละ ด้านหลังที่ซ้ำเนี่ย ก็มี แปดห้า แปดแปด แปดสี่ ด้านหน้าไปดูเลยครับ มันได้อะไรบ้าง เนี่ย แปดสี่ เต็มเลย แปดห้า แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด และการ์ดสีมาสองนะครับ ก็เรียกว่าเข้าร่วมการ์ดสีสองใบนะครับ แต่ถามว่าคุ้มไหมมันคุ้มอยู่ดี โอเค ไปเดี๋ยวไปเปิดของผมในไลฟ์ต่อดีกว่านะครับ คลิปจะยาวแล้ว